ไม่ให้มานานนะ
เราเราไม่ออกหมด
ไม่เขียนข่าวว่าเป็นผู้ชายนะคะเราเป็นทอมไหม
ผู้ใดเขียน
ในข่าวตอนออกมือ
ประมาณครับประมาณครับเชิญมาเลย
นะและปากก็จะให้ความเป็นธรรมนะเพราะผมก็ไม่รู้ตรงนี้ เอาพี่มาให้ลงเที่ยง อยู่ไหม
ตอนขึ้นมาทำไม
ใช่ครับไดมอนด์ครับ
แล้วไอ้รถยนต์กระบะนี่
ไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นใครค่ะ
อ๋อครับครับ ของทางนี้เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่นี่ ยี่สิบสามมกราอ๋อ
มาอยู่โรงพยาบาลสองสองวันกัน
ไม่ใช่หน้ายาย
ต้องสั่นยาย
ญาติเขาจะได้สบายใจครับ
เหตุเหตุการณ์คุณแม่ก็อยู่กรุงเทพทีนี้ ประมาณห้าทุ่มกว่าพี่สาวโทรมาบอกว่าน้อง ถูกรถชนค่ะ แล้วทีนี้ก็นึกว่าน้องไม่เป็นอะไรเห็นใน ในคลิป แล้วทีนี้ ก็นึกว่าน้องจะไม่เป็นอะไรเห็นแต่บอกว่า ไอ้กู้ชีพกู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วทีนี้ คุณหมอก็ได้ทำการน้องเข้าไปในห้องผ่าตัดแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้
เหตุเกิดที่ไหนครับ
เหตุเกิดที่หน้าสะพานหน้าตลาดทุ่ง
ทุ่งนาทอง
ทุ่งนาทองค่ะ
อยู่เคซี
อยู่
นานนานหรือยังพี่
วันที่ยี่สิบสามค่ะ
แล้วเป็นยังไงเราเราเข้ามาโรงพักวันนี้เราต้องการอะไรแบบ
แบบมาโรงพักมา เรียกร้องความเป็นธรรมเพราะว่า เรื่องไม่คืบเลยค่ะแบบว่า
ไม่คืบหน้า
มาตอนไหนก็ไม่อยู่แล้วก็ เราก็เป็น แม่ใช่ไหมคะเราก็เกิดความสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่เพราะ ก็มีลูกคนเดียวค่ะ
พอจะรู้คู่กรณีเป็นใครไหม
ก็ไม่รู้ค่ะอยากให้เขามาแสดงความรับผิดชอบค่ะ
คิดว่า
มาประมาณนี้ครั้งที่สามค่ะ แต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่ารอรอแล้ว รอตลอดเลยค่ะ
ก็เหตุมันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ เวลา ห้าทุ่มกว่านะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นที่พนักงานสอบสวนไปสอบที่เกิดเหตุหรืออะไร ก็พยานยืนยันก็จะจะน้อย เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาดึกละตรงนั้นนะครับ ก็จะขาดพยานหลักฐานนิดนึงนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ หลังจากเกิดเหตุก็จะนำรถมาตรวจสภาพตรงนั้นมีร่องรอยการเฉี่ยวชน แล้วก็สอบถามพยานในที่เกิดเหตุ แล้วก็จะได้ติดตามไอ้ คนชนที่หนีไปนะครับ มาดำเนินคดีต่อไปครับตรงนี้
คิดว่ายากไหมครับท่านครับ
ก็คิดว่าคดีนี้มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีพยานในที่เกิดเหตุ ซึ่งเราต้องไป ไล่จากกล้องใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ แล้วก็ พยานที่ขับรถผ่านไปมาไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุจะ มีหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ก็จะพยายามเต็มที่นะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ขับรถแล้วหนี
ก็ฝากถึงคนที่ขับรถแล้วหนีกรณีนี้นะเหตุเกิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ เพราะว่าทุกๆคนมันความประมาทนะฮะ ใครก็ไม่อยากให้เกิด แต่ว่าตรงนี้นะครับ เขาเสียหายเยอะทั้งเสียทั้งชีวิต เสียทั้งอะไร เราก็ต้องมา รับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับ